ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio9 นะคะ ตอนนี้มินอาอยู่ที่บรัสเซลค่ะ และบังเอิญเจอ ไหนนะ เดินมั่วๆบังเอิญเจอ ตอนแรกเดินตามหาหาไม่เจอจ้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับโรงแรมนะคะ แล้วนี่คือประสบการณ์ของฉันที่ฉันได้ประสบพบเจอนะคะในวันนี้ วันนี้เราตื่นออกจากโรงแรมก็จะออกจากโรงแรมตอน4โมงเย็นนะคะ ทุกคนหลังจากนั้น เราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเลยเพื่อช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งช้อปปิ้งใดๆก็จะได้ผักผลไม้ค่ะผักผลไม้อาหารสดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝนลงอีกแล้วค่ะนางเอกไม่ไหวนางเอก <laughs> ชาวเกาหลีอพยพน่ารักนะคะ และอันนั้นคือโบสถ์ที่ซึ่งปิดแล้ว แล้วฉันก็คือเคยไปทำแคมเปญมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้ลงนะคะ เพราะวิดีโอไม่ได้ตัดค่ะ แล้วก็อันนั้นคลิปนั้นน่ายมไม่ไหวกำลังผ่านสแกนเซนเซอร์อยู่คลิปนี้ก็น่าลงเหมือนกันแต่ว่าน่ายมน่ายม แต่ว่ามีบางอย่าง เดี๋ยวดู map แป๊บหนึ่งนะแบบนี้แหละเดี๋ยวเราจะพูดตอนนี้นะคะก็คืออ่ะเราย้อนแป๊บหนึ่งซื้อซูเปอร์นะคะ ซื้อของสดหลังจากนั้นเราก็ไปเดินที่ร้าน Primark นะคะ ที่ซึ่งคราวที่แล้วเรามาแล้วเราได้เสื้อผ้าหลายชิ้นมากเลย อันนี้ไม่ถนัดไม่ได้ยินเสียงตอนนี้ฝนลงเม็ดจุบจิบนะคะ จุบจิบคือนิดหน่อย และหลังจากที่มินอาวันนี้มินอาหน้าบวมนิดนึงมินอาบริโภคแป้งเยอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะกลับไปลดนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ะเดินก็คือแบบเดินกลับก็คือ burn ไปในตัวตอนช่วงนี้กินแป้งและไขมันเยอะมากค่ะทุกคน อ๋อมาถึงที่ Primark แล้วนะคะ Primark วันนี้ไม่ได้ของเลยสักชิ้นค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วแบบซื้อไปเยอะแล้วนะคะ อะไรอย่างนี้ เหตุการณ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ไป Primark ร้านขายเสื้อผ้า ซึ่งอันใหญ่มากแล้วก็มีเสื้อผ้ามีของเยอะมาก แต่ปรากฏว่าไม่ได้อะไรเลยเสื้อกันหนงกันหนาวอะไรก็ไม่ได้เลยทุกคน แล้วก็จู่ๆก็รู้สึกว่ามาบรัสเซลแล้วก็ยังไม่กินหอยก็ยังไม่ถึงหอยเนาะอะไรนะ ก็เลยไปกินหอยค่ะ กินหอยแล้วก็มีแถมเบียร์นิดหน่อย จุบจีบอะไรอย่างนี้ แล้วจู่ๆก็เดินผ่านมาแล้วก็เจอดนตรีเมื่อกี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากอัดคลิปเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เนี่ยน่ารักมากนิสัยอะไรนะ อะไรนะ มีความละมุนมีมารยาทมีความดีงามในตัวมี kindness หนักมากอะทุกคน แล้วที่นี่ก็คือแบบมีความแยกขยะเนาะตอนนี้ฝนลงหนักมากค่ะทุกคน แล้วนางเอกก็ไม่นางเอกเปียกค่ะทุกคน หน้าจอมือถือก็เปียกไปด้วย แล้วเมื่อกี้ประเด็นก็คือที่อยากอัดคลิปวันนี้เมื่อกี้เราเดินผ่านแล้วก็มีดนตรี เฮ้ย แล้วก็มี คือคนนี้ร้องเพลงเพอมากเลยนะ แล้วแปะ IG ให้ เฮ้ยทำไมฝนตกหนักมากทุกคน บ้าบอ จู่ๆฝนก็ลงหนักมากวันนี้ไม่ได้เอาร่มมาด้วย แล้วก็แบบเป็นเสื้อตัวเดียว production เสื้อตัวเดียวกำลังจะเดินถึงโรงแรมแล้วนะอีกนิดเดียว สู้ๆนางเอกสู้ๆ หลบร่มชายคา ใดๆแล้วทำไมต้องมีความแบบรีบเล่าเดี๋ยว กลับไปเล่าต่อที่โรงแรมดีไหม มันจะไม่เห็นบรรยากาศการเดินทางหรือเปล่า
Down that you
อะ แล้วเมื่อกี้ก็แวะดูแบบดนตรีสดริมถนนใช่ไหมที่แบบมีคนมาเปิดหมวกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะแล้วก็ร้องเพลงพอแล้วเพลงก็คือแบบโดนไปหมดเลยอะเพลงที่เลือกขึ้นมาก็คือเพราะทุกเพลงมี Lady Gaga อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ติดบรรยากาศเนาะเราก็เลยแบบเออพูดไปด้วยอะไรอย่างงี้ใดๆแล้วเมื่อกี้ที่ตรงวงดนตรีใช่ไหมกลับมาที่วงดนตรีนะทุกคน อะไรนะมีคอนเสิร์ตเปิดหมวกเออแล้วก็เป็นผู้หญิงร้องอะย้อนกลับมาอีกหนึ่งทางสองทางเพราะว่านางเอกต้องอัด feel บรรยากาศมาให้แฟนคลับดูด้วยค่ะว่ามาเดินจริงๆไม่ได้ใช้ AI นะคะ <laughs> ไม่ได้ใช้ AI เสกมานะคะทุกคนเราก็สู้ชีวิตเช่นกันแล้วเมื่อกี้ตอนดูดนตรีอ่ะก็มีลุง homeless คนหนึ่งอ่ะเดินมาแล้วเขาก็แบบไปทิปให้คนร้องเพลงใช่ไหม แล้วทุกคนก็รู้ว่าคนเนี้ยเป็นคุณลุง homeless ทุกคนแล้วคุณลุง homeless อ่ะก็ได้รับความรักจากประชาชนทุกคน จะว่าตายก็มีคนหนึ่งอ่ะ เขาก็เหมือนแบบเออเอาเงินให้อ่ะให้เป็นแบงก์อ่ะให้เป็นแบงก์คือให้เงินเยอะอ่ะประมาณน่าจะแบบ10 ยูโรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกคนนึงก็เดินผ่านมาแล้วก็แบบ give hug ให้ลุงอ่ะให้ความรักลุงอ่ะแล้วก็แบบมีคนนึงก็เหมือน feel ว่าเหมือนเอาของกินมาให้ลุงแล้วอีกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ตังค์ลุงอ่ะแล้วพอสักพักลุงอ่ะก็จะแบบก็มาฟังเพลงแล้วก็ร้องไห้เว้ยแล้วก็ อะไรนะแล้ว อะไรนะแล้วนักร้องก็บอกว่าไม่ต้องทิปฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็มาแสดงความรักให้ลุงกันเต็มไปหมดเลยแล้วนี่เขาก็จะร้องอีก3เพลงแล้วเขาก็จะกลับแต่ว่าเรากลับก่อนแล้วล่ะเรารู้สึกแบบประทับใจในความ kindness ของประชาชนที่นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากเลยอะแบบมีน้ำใจกับลุง homeless อะไรอย่างเงี้ยแบบความเข้าใจเป็นแบบเพื่อนมนุษย์ในอีกแง่มุมหนึ่งของมนุษย์ช่วงนี้เรามีความ จู่ๆลมก็พัด มีความเข้าใจมนุษย์มากขึ้นมีความ kindness มากขึ้นแต่ก็ บางทีก็จริงๆจริงๆบางที kindness เกินไปก็โดนเอาเปรียบเนาะเราก็ต้องแบบหาจุดพอดีให้ได้ใดๆ รู้สึกว่าประชาชน kindness ที่เนี่ยประทับใจกับ ความ kindness ที่มีกับคุณลุง homeless ค่ะ เท่านี้เลยจบ greeting แฟนคลับนะคะ ไม่เจอกันนานช่วงนี้ MINAH แบบมีความป่วยแล้วก็มีความฟิตไปยิมใดๆ แล้วก็ MINAH ก็ต้อง MINAHก็ต้อง สู้ชีวิตกันนิดหน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้ MINAHก็กลับมาจอยอีกแล้วค่ะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะ เห็นแฟนคลับ ทุก 29 คนที่ตามไปดูในเพจ ซึ่งเพจก็คือแบบรกร้างมากค่ะ ไม่ได้อัปเดตนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ อยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ของ MINAH ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่จะเป็นโปรเจกต์อะไรก็รอดูกันต่อไปนะคะ